ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ จะออกหากับข้าวครับวันนี้ไปทะเลครับทะเลใหญ่ ไปเรือครับผมวันนี้ บรรยากาศตอนนี้ครับผม เรือพร้อมแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ครับ อากาศตอนนี้คอยน้ำขึ้นครับผม ไปจะออกเดินทางครับตอนนี้ สองคืนสามวันนะครับดู เก็บได้พระได้ไม่ได้นะครับผม ครับตอนนี้ก็คอย น้ำยังไม่ถึงเรือครับ นี่ครับ นี่เรือ นี่ครับ เสบียงพร้อมแล้วครับผม ผมออกเดินทางครับนี่ครับ วันนี้ไปล่าปลาใหญ่กันนะครับผม นี่ครับผมออกเดินทาง ตอนนี้เรือออกไม่ได้ทีครับ เนี่ยเบ็ดพร้อมแล้วครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับ น้ำไม่ถึงเรือครับ คอยแป๊บนะครับ ทีม นี่ครับตอนนี้ก็ น้ำถึงเรือแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับเซียนครับเซียน นี่ออกแล้วครับ นี่ก็ เราจะสั่นครับนิดนะครับเพราะว่า เรือมันสั่นครับผมตอนนี้ก็หายัดก็เริ่ม เริ่มออกแล้วนะครับผม ตอนนี้พร้อมออกเดินทางครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับผม จากพังงาสู่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตไปพังงาครับผม เออผมนะครับผมเดินทางเลยครับจากภูเก็ตไปพังงาครับผม พังงาไปอีกสามจังหวัดนะครับผมสองคืนสามวัน บรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศ พังงาภูเก็ตครับนี่ครับมีเรือต่างๆครับมีเรือฝรั่งเยอะเลยครับตอนนี้ เป้าก็จะไปเป้าหมายนะครับตอนนี้ บรรยากาศครับตอน ห้าโมงหกโมง ตอนนี้ก็มาถึงหมายครับผมตอนนี้รอบมาค้นหาเหยื่อครับ มาค้นหาเหยื่อครับ บรรยากาศตอนนี้ เราจะออกค้นหาเหยื่อครับ หาเหยื่อ โอ้ขันอยู่บนวัน นี่ก็ปลาหลังเขียวครับนี่ครับตอนนี้ครับ หลังเรือท้ายเรือทำงานครับเช้านี้ครับ มาลุ้นครับ ลูกสากครับผม
นี่ครับสากครับ สากครับ
นี่ครับ
สากครับเอา สากครับ
เดี๋ยวบรรยากาศนะครับเช้านี้
แม่มันไม่รู้อยู่ไหนครับ ได้ลูกสากครับ
พอพอได้ละ นี่กับบรรยากาศเช้านี้นะผม นี่ไปใกล้ออกเลยครับ
ตาตัวเท่ทำมึง
นี่ครับมาดูปลา
อาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องรอยกุ้งไก่ หกล้าน
ปลาครับ
เรื่องปล่อยลูกกุ้งหกล้านตัว
บรรยากาศครับ
เออ ดูดูคุณอยู่เยอะมาดู
นี่ครับ วัตถุที่แดงตำได้มาแล้วครับ นี่ครับแม่มันครับผม โอเค ครับแม่มันครับ เช้านี้ครับไต่ยัดครับผม แปดโมงเช้าครับนี่ครับมีเรือวิ่งครับ ครับตอนนี้ก็เรือถึงฝั่งแล้วนะครับ นี่กับบรรยากาศนะครับผม มีแต้มครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวไปถึงฝั่งก็จะไปดูว่าได้กี่ตัวครับตอนนี้ก็จะกลับเลย เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ได้กี่ตัวนะครับ ไปต่อไม่ได้ครับเพราะเหยื่อไม่มีครับผมเพราะเหยื่อไม่มีก็เลยต้องกลับ กล้องมันจะสั่นนะครับผมเพราะว่าคลื่น ทะเลคลื่นครับผมมันจะสั่นครับผม นี่ครับ นี่ครับ กำลังเดินทางกลับบ้านครับตอนนี้ครับ คือนกยักษ์ครับเครื่องบินครับผมนี่ครับ นี่ตกที่แดนภูเก็ตนะครับนี่ เขตภูเก็ตครับผม มีเครื่องบินด้วยครับผม หน้าน้ำภูเก็ตนะครับ เรากำลังเดินทางกลับบ้านครับ เดี๋ยวไปถึงฝั่งจะถ่ายให้ดูได้กี่ตัวคุ้มหรือเปล่าครับ ดูเครื่องบินไปก่อนครับกำลังเดินทางกลับบ้านครับอยู่บนเรือขนาดนี้ครับ เรือเครื่องบินครับเจอกันแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ถึงฝั่งถึงบ้านเลยนะครับผม ทยอยเก็บของครับ ครับ ตอนนี้ก็ ถึงฝั่งแล้วนะครับถึงบ้านแล้วครับผมตอนนี้ เดี๋ยว กำลังเอาเรือเทียบท่าครับผมบรรยากาศครับผม นี่ ถึงฝั่งแล้วครับตอนนี้ ที่ไปมาสามสิบหกชั่วโมงแล้วครับผม ถึงบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะเอาปลามานับกัน สามสิบหกชั่วโมงครับที่ไป ครับตรงนี้ถึงนี้ก็ถึงฝั่งแล้วบรรยากาศนะครับ ท่าเทียบเรือครับผม นะครับ โอเคนะครับผมสามสิบหกชั่วโมงครับเมื่อคืน ก็จะไปต่อแต่ว่าไม่มีเหยื่อครับ ปลากันเลยครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับผม ที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมได้เจอ